ศาลาคนเศร้า ต้องจาก ทั้งที่ยังรัก สวัสดีพี่ๆ เพื่อนศาลาคนเศร้าทุกคน ผมก็อีกคน ที่จะมีเรื่องราวมาให้เพื่อนๆ ได้ลองอ่านดูบ้าง ได้อ่านของเพื่อนๆทุกคน ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน เมื่อประมาณปี 2541 ผมได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อแดง บ้านเธออยู่บ้านหนองคู จังหวัดขอนแก่น ผมอยู่กำแพงแสน ซึ่งไกลกันมาก เธอมาอยู่ตัดอ้อยกับพ่อแม่ของเธอ อยู่ที่เดียวกับผม ผมเห็นเธอครั้งแรก ก็รู้สึกเฉยๆ แต่วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผมเห็นเธอทุกเช้าเย็น ใจก็อดรู้สึกรักเธอไม่ได้ ผมรักเธอมาก ผมจะเข้าไปเล่นที่ห้องเธอทุกวัน โดยที่พ่อแม่ของเธอไม่รู้ หมดใจที่ผมมีให้เธอ ไม่เคยมีใคร ทำให้ผมเป็นแบบนี้มาก่อน นี่คือจิตใจ มีเธอคนเดียว และอยากอยู่ใกล้ๆกับเธอตลอดเวลา เธอมีลูก แต่ผมไม่รังเกียจ และเธอก็ไม่รังเกียจผมเหมือนกัน จนกระทั่ง พ่อแม่เธอรู้เรื่อง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เราต่างสัญญากันไว้ว่า เราจะเขียนจดหมายมาคุยกัน แต่พอเธอจากไป ผมเสียใจมาก ผมเขียนจดหมาย ไปหาเธอที่ขอนแก่นหลายฉบับ แต่เธอไม่ตอบผมเลยสักฉบับ ผมตามไปหาเธอที่บ้าน พ่อแม่เธอ ก็ไม่ว่าอะไร และโชคดีจริงๆ เขาอนุญาตให้เรากินอยู่กันอย่างเปิดเผย โดยที่ไม่มีการแต่งงาน ผมยอมรับว่า ผมมีความสุขมากตอนที่อยู่ใกล้เธอ โดยที่ไม่มีห่างกันเลย ผู้หญิงคนนี้ ผมไม่อยากจะลืมเธอ ผมรักเธอมากที่สุดหัวใจ หมดใจผมอยู่กับเธอคนเดียว และวันหนึ่ง เรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นกับผม วันนั้น ผมกลับไปเยี่ยมบ้าน พอกลับมาหาเธออีกครั้ง ก็ต้องเจอปัญหาที่ผมต้องคิดหนักคือ พ่อ แม่ ต่อว่าผม เขาจะไม่ให้ผมอยู่บ้านเขา แดงก็พยายามช่วยเหลือผมเหมือนกัน แดงพูดคำหนึ่งขึ้นมา ผมจำได้ดีว่า จะให้ผมกลับคืน เพื่อให้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่คำพูดของแดงไม่มีประโยชน์อะไร ผมจึงเก็บเสื้อผ้าของผมทั้งหมดใส่กระเป๋า ใจผมตอนนั้นไม่อยากจากแดงไป ผมรักเธอมากที่สุด ผมถามแดงว่า แดงจ๋า หนีไปกับพี่นะ ไปอยู่ด้วยกันนะ ซึ่งตอนนั้น ผมพูดไป ร้องไห้ไป เราพูดกันอยู่ในห้อง ส่วนพ่อแม่ของเธออยู่ข้างนอก ถ้าหากพ่อแม่เธอได้ยินล่ะ ก็ไม่ได้ไปแน่ๆ เราต่างคนก็ต่างร้องไห้กัน เพราะเขาจะไม่ให้เราอยู่ด้วยกันอีก ผมทำไม่ได้ ที่จะทิ้งเธอไว้โดยไม่มีผมอยู่ แดงเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปอยู่กับผม จะเกิดอะไรก็ให้มันเกิด ผมพาเธอมาอยู่บ้านผม2 วัน ก็ไปหาอาที่สมุทรสาคร ผมทำงานอยู่คนเดียว โดยในใจคิดว่าจะเลี้ยงดูเธอ จะรับผิดชอบทุกอย่างที่ทำกับเธอ ส่วนเธออยู่ที่ห้องไม่ได้ทำอะไร เพราะยังหางานทำไม่ได้ ผมและแดงอยู่ด้วยกันได้ประมาณ1 เดือน ผมก็ต้องออกจากงาน เพราะว่าสงสารเธอ ทุกวันผมเห็นหน้าเธอแล้วเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้ผมคิดมาก เลยต้องออกจากงาน ช่วงที่อยู่มหาชัย ถ้าผมหยุดงานวันไหน ผมจะพาแดงไปเที่ยวที่สวนพักผ่อนเสมอ เรามีความสุขมาก เธอมักจะเอาแต่ใจตัวเอง และขี้งอนไปหน่อย แต่ผมก็เฉยๆ บางทีผมก็โมโห ก็คงหวังว่า แดงก็คงไม่ว่าพี่เหมือนกันนะ เมื่อออกจากงานแล้ว ก็พาแดงขึ้นรถ กลับบ้านอีกครั้ง ซึ่งตอนที่นั่งรถกลับ ผมนึกสังหรณ์ในใจอยู่แล้วว่า จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับแดงและผม ไม่ผิดคาดเลย พอมาถึงบ้านผม เราอยู่ด้วยกันได้อาทิตย์กว่าๆผมไม่อยากจะฝืนใจแดง ไม่อยากบังคับเธอ ผมสังเกตเห็นตลอดว่า เธออยากจะกลับบ้าน ผมอ่านใจเธอไม่ออก ผมถามแดงว่า แดงคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านใช่ไหม ผมบอกเธอว่า ถ้าอยากกลับ พี่ก็ไม่ห้ามนะ ไม่บังคับหรอก ตอนนั้นผมกลั้นน้ำตาไม่อยู่ มันไหลออกมาเอง เพราะไม่อยากให้คนที่รักมากที่สุด ต้องมาจากไป ทั้งที่ยังรักกันอยู่ เราไม่ได้ทะเลาะกันเลย เพียงแต่คำพูดที่เป็นเหตุให้จากกันคือคำนี้ ต่างคนต่างไปดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องมาทรมานใจใครบางคน สิ้นคำพูด เธอก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2541 ผมจำได้อย่างไม่มีวันลืม เช้าวันนั้น เธอไม่ยอมกินข้าวเลย เธองอนผม ผมเข้าใจเธอดี แต่ก็ไม่โกรธเธอหรอก เพียงแต่เสียใจมากที่สุด เธอไม่ยอมพูดกับผมเลย ผมไปหาเธอที่ตลาดกำแพงแสน ซึ่งเธอมาก่อนผม ผมตามเธอมาทันพอดี ผมถามว่า กลับบ้านถูกไหม ถูก นี่คือคำตอบของแดง ผมอยากจะร้องไห้ดังๆ แต่เก็บเอาไว้ในใจ น้ำตามันไหลออกมาได้ไง ไม่รู้สึกเลย ผมชวนเธอให้กลับไปกินข้าวก่อน เธอสั่นหัว ไม่ยอมกิน เรายืนอยู่ด้วยกันที่ท่ารถ ผมมาส่งเธอขึ้นรถ ก่อนเธอขึ้นรถ ผมให้หมวกสีดำเธอใบหนึ่ง และสมุดเล่มเล็กๆหนึ่งเล่ม ซึ่งในสมุดผมได้เขียนว่า รักแดงเสมอ และคำพูดที่ออกจากปากผมเป็นครั้งสุดท้ายก็คือ โชคดีนะแดง รถมาพอดี เธอก็ขึ้นรถจากผมไป ผมตามไปส่งที่รถ รถออกวิ่งไป ผมก็ยังมองเธอจนสุดสายตา ผมร้องไห้เสียใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อน แดงจ๋า เมื่อแดงได้รับรู้เรื่องเล่านี้ หวังว่าแดงคงสงสาร และเห็นใจพี่บ้างนะ และสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด พี่ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ถึงแดงจะจากพี่ไปก็ตาม พี่ยังคิดถึงทุกลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา แดงไปครั้งนี้ทำให้พี่แทบขาดใจ ดีใจด้วย ที่กลับถึงบ้านโดยปลอดภัย ปีใหม่นี้ พี่ขอให้แดงมีความสุขตลอดปี 2542 เลยนะ และหวังว่า คงจำเรื่องราวทั้งหมดได้ แด่สาวน้องคูผู้จากไป จากพี่ชายที่แสนดีของแดง และนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่เคยถูกถ่ายทอด ในปี 2542 ครับ ท่านผู้ชมมีเรื่องราวที่จะถ่ายทอดสามารถส่งเรื่องราวให้เราได้ที่ ใต้คอมเมนต์นี้ครับ RRLTV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ